สวัสดีเพื่อนด้วยนะคะ ก็กลับมาอยู่กับพี่นันนะคะ นี้หาเงินออนไลน์ในแบบพี่นันนะคะ วันนี้เรามีเทคนิค Stochastic นะคะ มาแนะนำเพื่อนๆนั่นก็คือ อ่าเวลาที่มันตัดขึ้นเราก็จะซื้อขึ้นนะคะ เวลาที่มันตัดลงก็จะซื้อลงนะคะ อันนี้พี่นันก็เน้นย้ำอยู่บ่อยๆนะคะว่า เทคนิค Sto นั้นสามารถทำกำไรให้พี่นันได้ถือว่าได้ดีเลยนะคะ งั้นถ้าเกิดใครอยากจะ ฝึกเทรดก็ลองเอาเทคนิค Stochastic พี่นันไปใช้ดูนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะเพื่อนๆลองใช้ พฤติกรรมของแท่งเทียนนะคะด้วยการจด จดพฤติกรรมของแท่งเทียนแต่ละแท่งเทียนว่าเวลาที่เราเข้าออเดอร์นั้นจังหวะที่เราเข้า พฤติกรรมแท่งเทียนมันเป็นยังไงนะคะมันสามารถเอามาประยุกต์ดัดแปลงใช้กับ indicator ที่เรามีอยู่ได้ดีเลยทีเดียว เดี๋ยววันนี้ไปดูวิธีการเข้าออเดอร์ของพี่นันว่าพี่นันเข้าออเดอร์ยังไง ไปดูเลยค่ะ ก็สวัสดีเพื่อนด้วยนะคะ ก็กลับมาอยู่กับพี่นันนะคะ วันนี้หาเงินออนไลน์ในแบบพี่นันนะคะเราจะมาในรูปแบบของ เทคนิค Stochastic นะคะ ก็ เป็นพระเอกในวันนี้นะคะ ตอนนี้ก็ทำการ ดู เทรนนะคะเทรนตอนนี้เป็นเทรนขาขึ้นชัดเจนนะคะ แล้วก็ณจุดนี้ มันยัง อยู่กึ่งกลางนะคะซึ่ง เส้น Sto อยู่กลางน้ำอย่างนี้นะคะ โอกาสที่จะเข้าก็ค่อนข้างจะยากนะคะ เพราะว่า โลมันรู้สึกว่ามันจะพยายามยกตัวขึ้นเรื่อยๆนะคะ เทรนเขาเป็นเทรนขาขึ้นนั้นเราก็ ดู คู่อื่นไปก่อนนะคะ ตรงนี้ เส้น Sto กำลังจะตัดกันนะคะ เส้น Sto กำลังจะตัดกัน แต่ว่า กราฟมันอยู่ในกรอบของช่วงการ พัก การพักหรือว่ามันยังยังไม่ไป ยังไม่หลุดกรอบ การพักตรงนี้เลยนะ ดูสังเกตว่าจะเป็นไซด์เวย์ตรงนี้ค่อนข้างที่จะ นานเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็จะสังเกตเห็นว่า ไม่มีการ หลุดกรอบตรงนี้ไปเลยนะคะ ก็ไม่เทรดนะ เทรดยากนะคะ คู่นี้ตรงนี้เป็นเทรนขาขึ้นนะคะ อันนี้คู่นี้ก็เป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะคะ แนวรับเขาอยู่ตรงนี้นะคะ แนวรับเขาอยู่ตรงนี้ อยู่ในกรอบของ การพักตัวนะ โซนนี้นะคะ พักตัวของ แท่งเทียนนะคะ ถ้าตัวนี้ปิด มีสัญญาณโดจิ มีสัญญาณโดจินะคะ เกิด ถ้าเกิดว่ามัน เป็นโดจินี่อาจจะมีการกลับตัวนะคะ อาจจะมีการกลับตัวขึ้นนะคะ เพราะว่าเทรนเขา เป็นเทรนขาขึ้นชัดเจนนะคะ เทรนเป็นเทรนขาขึ้น พยายามที่จะยกตัวขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตัวนี้นะคะ อ่า มี โดจินะคะ อาจจะกลับตัวขึ้น อาจจะกลับตัวขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรารอ รอแท่งนี้ก่อนนะคะ เนื่องจากว่า มันมีสัญญาณโดจิ เราไม่แน่ใจว่ามันจะไปทิศทางไหนนะ มันจะไปทิศทางไหน ซึ่ง อ่า พี่นันกลัวว่ามันจะ เนี่ยโดจิแล้ว เนี่ยพี่นันก็กลัวว่ามันจะ ย้อนกลับลงมาหาแนวรับด้านล่างก่อนนะคะ มันซึ่งมันมี อ่า โอเค มีการกลับตัวแน่นอนนะคะ มีโดจิสองตัวแบบนี้น่าจะขึ้นได้นะคะ ดังนั้นเราจะรอให้ มันเปิดแท่งใหม่ก่อนนะคะ รอเปิดแท่งใหม่ พี่นันจะรอกด ซื้อขึ้นทันทีนะคะ จะสังเกตเห็นว่าพี่นันใช้เวลาอยู่ที่ time frame สามนาทีนะคะ รอให้เขา อุ้ย หลุดลงมาแล้วนะคะ รอซื้อขึ้นนะคะ รอให้มัน น่ะถึงแนวรับตรงนี้พอดีนะคะ พี่นันว่าน่าจะขึ้นได้นะ พี่นันซื้อขึ้นเลย อ่า จังหวะนี้มันมาชนแนวรับนะคะ มาชนแนวรับแบบนี้ ถ้าหลุดลงมาอีก พี่นันก็จะซอยไม้เข้าไปอีกนะคะ ตรงนี้จะใส่ที่ สี่สิบเอ็ด เหรียญนะคะ อ่า เวลา จะทันไหมถ้าสามนาที สามนาทีดีกว่านะ เขาน่าจะดีดย้อนกลับขึ้นไปหา เทรนเดิมด้านบนนะคะ ก็คือแนว แนว แนวต้านด้านบนได้นะคะ อันนี้ซื้อ สวนเลยนะ สวนขึ้นไปเลย ซึ่งเส้น Stochastic เรากำลังนะคะ กำลังจะตัด แต่ว่ามันยังไม่ตัด แต่ว่าพี่นันดูจากสัญญาณของ อ่า แท่งเทียน แท่งโดจินะคะ มีโดจิ แท่งก่อนหน้าเป็นโดจินะคะ พี่นันก็เลยเข้าด้วยสัญญาณของโดจินะคะ อ่า ก็มานั่งรอดูว่าเราจะสามารถ win ไหม เจ็ดสิบ เหรียญนะคะเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดเราชนะเราก็จะได้ที่ เจ็ดสิบ เหรียญเลยนะคะ ก็ กราฟค่อยๆขยับขึ้นมาแล้วนะคะ จะสังเกตเห็นว่าเราใช้เวลา สาม นาทีเลยนะคะ เพื่อที่ให้เขาวิ่งกลับขึ้นมานะคะ ก็จังหวะนี้ก็มาลุ้นกัน
Here we go.